โคตรพีคเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุมันไปตรงกันกับนายอลงกตพลมุกซึ่งเป็นข้าราชการที่เสียชีวิตไปแล้วนี่หลวงพ่อเป็นใครกันแน่เนี่ยคุณผู้ชมครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวออกมาว่าชื่อและนามสกุลของหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยมันไปตรงกันกับข้าราชการที่เสียชีวิตไปแล้วแค่ชื่อกับนามสกุลนะตอนแรกที่ออกมาเนี่ยล่าสุดครับทางทีมข่าวช่องวันเนี่ยไปเช็คเลขบัตรประชาชนในใบสุทธิสงฆ์ของหลวงพ่ออลงกตนะครับปรากฏว่ามันไปตรงกันกับข้าราชการที่เสียชีวิตไปแล้วอย่างนายอลงกตพลมุกแล้วก็มีการโพสต์เอาไว้นะครับข่าวช่องวันบอกว่าทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์เช็คเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของหลวงพ่ออลงกตในใบสุทธิก็คือใบสุทธิสงฆ์นะครับพบว่าตรงกันกับนายอลงกตพลมุกข้าราชการที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับใบสุทธิเนี่ยหรือว่าใบสุทธิสงฆ์เนี่ยนะครับก็คือเป็นบัตรประชาชนของพระนั่นแหละนะฮะเอาง่ายๆมันก็จะมีเลขบัตรประชาชนเหมือนกับตอนเป็นโยมนะครับแล้วมันเป็นเลข สิบสาม หลักตัวเดียวกันเป๊ะ สิบสาม ตัวเนี่ยคือตรงกันกับข้าราชการที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็คือนายอลงกตพลมุกซึ่งก่อนหน้านี้นะครับนายเฉลิมพลพลมุกนะครับประธานมูลนิธิธรรมรักษ์ก็ออกมาชี้แจงกรณีที่หลวงพ่ออลงกตเนี่ยไปมีชื่อตรงกันกับนายอลงกตพลมุกอดีตข้าราชการที่เสียชีวิตในอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับโดยนายเฉลิมพลเนี่ยก็บอกว่าอลงกตพลมุกเนี่ยเป็นญาติของตัวเองแล้วงานศพเนี่ยก็ไปด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็บอกอีกว่าการที่ชื่อกับนามสกุลซ้ำกันเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้แล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับต้องรอเช็คเลขบัตรประชาชน สิบสาม ตัวอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าล่าสุดเองเนี่ยพอเลขบัตรประชาชน สิบสาม ตัวหลักมันออกมาเนี่ยนะฮะกลายเป็นว่า เลขของหลวงพ่ออลงกตนะครับมันไปตรงกันกับเลขบัตรประชาชนของคนที่ตายไปแล้วแบบนี้มันคือการสวมรอยคนตายหรือเปล่าอันนี้ก็งงแล้วทีนี้งงแล้วครับว่าหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยเป็นใครกันแน่ทำไมถึงมีเลขบัตรประชาชนไปตรงกับคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะฮะ ยาวๆครับเรื่องนี้ตามกันต่อคุณผู้ชมครับล่าสุดทางเพจ Drama Addict มีการลองโอนเงินเข้าไปที่พร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนของนายอลงกตพลมุกซึ่งเป็นข้าราชการที่เสียไปแล้วนะครับปรากฏว่าชื่อที่โอนไปเนี่ยชื่อบัญชีเนี่ยมันคือกองทุนอาทรประชานาถซึ่งเป็นบัญชีสำหรับเปิดรับบริจาคของวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีแล้วตัวผมเองเนี่ยก็เลยลองกดโอนดูไปหนึ่งบาทนะครับโอนเข้าไปเนี่ยมันเป็นบัญชีกองทุนอาทรประชานาถจริงๆเนี่ยครับก็คือเข้าไปที่โอนพร้อมเพย์นะครับแล้วกดเลขบัตรประชาชนของนายอลงกตพลมุกซึ่งเป็นข้าราชการที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะฮะคือก่อนหน้านี้ที่มีข่าวออกมานะครับว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักในใบสุทธิสงฆ์ของหลวงพ่ออลงกตเนี่ยมันไปตรงกับข้าราชการคนหนึ่งที่ชื่ออลงกตพลมุกคือไอ้ตรงเนี้ยยืนยันว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับมีหลักฐานแต่ว่าหลายๆสื่อก็ไม่ได้เอาออกมาแสดงให้เห็นนะครับแต่มีหลักฐานชัดเจนว่ามันคือเรื่องจริงแต่ที่กรมการปกครองออกมาบอกว่าไม่เป็นเรื่องจริงเนี่ยเขาไปเช็คตามฐานข้อมูลบัตรประชาชนที่ทำใหม่ซึ่งหลวงพ่ออลงกตเนี่ยทำบัตรประชาชนใหม่ปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบสอง แต่ว่าตัวท่านเนี่ยได้ใบสุทธิสงฆ์นะครับก็คือเวลาบวชเนี่ยพระจะต้องมีใบสุทธิสงฆ์เนี้ยตั้งแต่นู่นปี สองห้าสองเก้า แล้วท่านนับตั้งแต่อยู่วัดเก่าวัดบวรเนี่ยนะครับที่เป็นธรรมยุทธ์เนี่ยก็คือปี สองห้าสองสอง นะฮะคือตอนตอนนั้นเนี่ยต้องได้ใบสุทธิสงฆ์มาแล้วซึ่งตามหลักแล้วนะครับไอ้เลขสิบสามหลักที่อยู่ในสุทธิสงฆ์เนี่ยมันก็คือเลขบัตรประจำตัวประชาชนตั้งแต่เกิดมานะครับอย่างผมเกิดมาผมก็มีเลขสิบสามตัวพอผมไปบวชเนนมาแปดปีผมก็ยังใช้เลขนั้นอยู่ในใบสุทธิสงฆ์เหมือนกันทีเนี้ยมันก็เลยงงว่าไอ้เลขสิบสามหลักที่อยู่ในใบสุทธิสงฆ์ของหลวงพ่ออลงกตเนี่ยมันไปตรงกันกับเลขสิบสามหลักของคนที่ตายไปแล้วได้ยังไงอย่างนายอลงกตพลมุกแล้วที่สำคัญคือตอนนี้ลองกดโอนไปที่เลขบัตรประชาชนของคนที่ตายไปแล้วกลายเป็นว่ามันไปขึ้นว่าเป็นกองทุนอาทรประชานาถมันเป็นเงินรับบริจาคสำหรับวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงนะครับคือโอนเข้าบัญชีหมายเลขพร้อมเพย์คนที่ตายไปแล้วแต่ไปเข้าบัญชีอาทรประชานาถเงี้ย มันมันได้เหรอเอาเป็นว่าปริศนาเนี้ยเดี๋ยวมันก็คงคลี่คลายในไม่ช้านะครับรออัปเดตเรื่อยๆนะฮะโอ้โหมัน แม่ สุดยอดจริง ใครที่กำลังงงนะครับว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนของหลวงพ่ออลงกตเนี่ยมันไปตรงกับนายอลงกตพลมุกได้ยังไงนี่คือหนังสือสุทธิสงฆ์นะครับอันนี้ของเพื่อนผมนะตั้งแต่เป็นสามเณรนะครับอันเนี้ยมันเป็นหนังสือสุทธิสงฆ์แล้วเนี่ยเปิดมานี่ ตรงนี้นะครับมันจะมีเนี่ยเห็นไหมเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ถือหนังสือสุทธินะครับแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นเลขทั้งหมดสิบสามหลักสมมุติว่าเนี้ยเป็นหน้าหลวงพ่ออลงกตนะอันนี้เป็นหน้าเพื่อนผมนะตอนสมัยบวชนะครับเป็นสามเณรแล้วเนี่ยไอ้เลขเนี้ยมันคือเลขเดียวกันกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับมันต้องเป็นเลขนั้นทีเนี้ยไอ้เลขตรงนี้นี่แหละครับของหลวงพ่ออลงกตเนี่ยมันไปตรงกันกับนายอลงกตพลมุกนะครับแล้วกลายเป็นว่ามีเพจดราม่าแอดดิกนะครับลองโอนเงินนะครับแล้วโอนแบบพร้อมเพย์ไปที่หมายเลขสิบสามหลักตรงเนี้ยคือมันตรงกันอยู่แล้วทั้งของหลวงพ่ออลงกตแล้วก็ของนายอลงกตพลมุกซึ่งเป็นข้าราชการที่เสียชีวิตเนี่ยลองโอนไปที่พร้อมเพย์ของบัตรประชาชนตรงนี้นะครับ กลายเป็นว่ามันขึ้นว่ากองทุนอาทรประชานาถนะครับนั่นหมายความว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนของหลวงพ่ออลงกตที่อยู่ในหนังสือสุทธิสงฆ์แบบนี้นะครับมันคือเลขเดียวกับนายอลงกตพลมุกแล้วโอนไปเนี่ย คือเป็นกองทุนอาทรประชานาถมันเป็นการเอาเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วมาใช้ในการรับบริจาคหรือเปล่า ไม่รู้ นะครับไม่ทราบก็เดี๋ยวรอทางกรมการปกครองนะครับรอทางตำรวจออกมายืนยันข้อมูลตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ทุกคนเข้าใจตามนี้นะอันนี้คือหนังสือสุทธิสงฆ์นะครับแล้วส่วนไอ้ที่เขาบอกว่ากรมการปกครองออกมาบอกว่าไม่เป็นความจริงเนี่ยอันนั้นนะคือบัตรประจำตัวประชาชนที่เป็นบัตรจริงๆเนี่ยเป็นบัตรใหม่นะที่ทำใหม่ปีห้าสองแต่ไอ้หนังสือสุทธิสงฆ์เนี่ยหลวงพ่อเนี่ยเขาบวชตั้งแต่ปีสองสองนะครับเป็นธรรมยุทธ์ตั้งแต่ปีสองสองแล้วมาเป็นมหานิกายก็คือเปลี่ยนนิกายเนี่ยได้หนังสืออันนี้ใหม่อีกในปีสอง เก้านะครับแต่เพิ่งมาทำบัตรประชาชนใหม่ปีห้าสองฐานข้อมูลที่กรมการปกครองเอาเอาออกมาบอกเนี่ยมันคือฐานข้อมูลใหม่ นะครับ เข้าใจไหมฮะ